พระกิ่งบูชาช่อพระกิ่งบูชา เยอะมากเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพระองค์ ลูกศิษย์ลูกหาที่เคยได้พระกิ่งไปก็เห็น ตอนนั้นน่ะพระองค์ท่านเป็นต้อตาบอดแล้วนะคะ ขาท่านก็ไม่ดี ท่านก็เลยต้องมีไม้เท้า ทุกท่านอาจจะเคยเห็นกระดิ่งของกรมพระยาปวเรศ กระดิ่งนี้ใช้เรียกลูกศิษย์ เวลาท่านจะทานข้าวทานน้ำหรือจะไปห้องน้ำท่านตาบอดท่านมองไม่เห็น ขาท่านก็ไม่ดี ท่านก็ใช้กระดิ่งสั่นเรียกลูกศิษย์ทุกอย่างก็ถูกพระกิ่งถูกอัญเชิญมา โดยนำพระกริ่งปวเรศเนี่ยอัญเชิญมาเสด็จประทับ อย่างเป็นแหม่มนะแหม่มถ้ามีกริ่งปวเรศนะเฉลิมฉลองอ่ะ เห็นท่านประดับเจี้ยนหมากชานหมากไม้ทงไม้เท้าเอาด้วยนะ เอาด้วยแล้วก็ท่านก็ปลุกเสกแต่ท่านก็อยู่ในตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชได้ไม่นานท่านก็สิ้นพระชนม์แล้วก็เป็นปีสุดท้ายท่านสิ้นพระชนม์พ.ศ. 2435 นะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นพระกริ่งปวเรศที่พระองค์ท่านสร้างถึง 2417 แต่หลังจาก 2417 จนถึง 34 ท่านยังอยู่ไหมคะ ท่านยังอยู่ แล้วทำไมถึงไม่เล่นของท่านกันล่ะ เหมือนหลวงพ่อคูณนะคะ ยังอยู่เนี่ย แต่เล่นแค่เนี้ย รับจากมือหลวงพ่อคูณบอกเอ๊ะ ใช่ไหมพี่เอส เป็นอย่างนี้ อยู่ที่คนจะไปให้คุณค่า สมัยนั้นไม่มีใครทราบหรอกค่ะว่าจะมีการพุทธพาณิชย์ ท่านสร้างมอบถวายเชื้อพระวงศ์ ไม่มีหรอกค่ะที่ใครจะเอามาเก็บเอาไว้ เชื้อพระวงศ์ไม่มีใครมาขายกินหรอกแหม่มบอกเลยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเป็นยุคศักดินา มันจะมีแบ่งแยก มีทาสอยู่เลย เลิกทาสตอนรัชกาลที่ 5 ท่านเริ่มมีอายุแล้วถูกต้องไหมคะ แต่ก่อนหน้านั้นที่เริ่มสร้างพระกิ่งปวเรศอะร.5 ยุคนั้นยังมีทาสอยู่นะคะ ยังมีทาสอยู่ มันจึงเกิดการแบ่งแยก พ่อค้าวานิชเนี่ยไม่ได้เป็นที่ยอมรับมากมายนะคะ ดูถูกด้วย พวกเจ๊กพวกจีนเคยได้ยินใช่ไหมคะพี่ จริงๆเป็นอย่างนั้น สมัยก่อนมันจะมีการแบ่งแยกฐานะกันมากเลย แต่มาจนทุกวันนี้แล้ว เชื้อพระวงศ์บางตระกูล เขาก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีที่จะมีกิจการตัวเองหรืออะไรให้มีเงินทองอ่ะ บางคนลูกหลาน เจนที่แล้วอาจจะมีเก็บไว้บ้าง แต่เจนนี้ลูกหลานไม่เอาแล้วนะ เหมือนที่แหม่มเล่าเมื่อตอนต้นชั่วโมงอ่ะ แหม่มถามเลยกิ่งสี่องค์นี่20,000เอาไหมเอา พยักหน้าอย่างเร็วเลย พ่อเขาส่ายหัวเลย หารู้ไหมว่าพระกิ่งของเขาเนี่ยเป็นพระกิ่งแท้ด้วย แล้วก็เป็นพิมพ์เดียวกับของคุณวิวัฒน์เวชชาชีวะ เพราะเขาอะอยู่ซอยเดียวกัน แล้วเหมือนกันเป๊ะ แล้วเหมือนกันทั้ง